เอ้ยพ่อแม่แก้วยักษ์เอา มา อ่อนนะ ละมาทะเม เมใหญ่เขียวเสวยนับเข้ามาไกล ไกล อย่าเป็นนางดอกบานนะลาวาละแม่ ห่วงมา เวียงใจอยากพบ อันว่ากา นอนตายนี่ละบ่ แม่นเดียว ตายนี่ ละเพื่อ กัน ตายเก่งเก่งเด้อจังจางบ่เตา เพื่อน นอกาปืนตายให้ปืนก็เอาไม่ละลูกไปเอา จนเป็นเอา จนเป็น เอา เหลือแต่คนกระดูกเก่าพันเอาไว้ เพื่อ ทองแม่ ของมาเอ้ยพอ อุ่นลาอยากเกียดหอดหลายเกียดเห็นนา มา เอามา มาฟังเพลงน้ำอู ก่อนเดี๋ยว นี่ลูกและเต่าขึ้นมา ที่มองทางบุญแจกเขาหวังที่ขออ่อนก็ให้ตุนเจ้าดอกกู เดียวเดียวเอ้ยน้อง
เอาจับไว้ให้ในเสียเงินไปใส่ยาม
ฮะ
จับถ่ายคลิปไว้ให้ในเสียเงินไปใส่ยาม
ใส่ไส
ใส่
โอ้ยเจ้าบัวเขียวดอกใบว่า ละยามฝนตกมา ที่ออกโล แม่ของมาเอ้ยเบิ่งแม่แม่ มวนลูกและสาวกำลังเป่า ดอกวงน้ำนะเมียเจ้าอยู่ปากกำเห็นโอกนอนแนมใด ยาทางใดเย็นน้องเสียงหลานให้ดวนมา ดอกเอ้ ลามาไว้ไว้เด้อคุณแม่แม่ของมาให้เฝ้าดวนได้ยินเสียงเสียเอินดอกต้นจอนนะอย่าอยู่เฉยแล้วละนาง อีเมีย เอ
ไปใส่ละโยมพี่ผู้ชายไปใส่ละเมื่อกี้ นี่นี่โยมพี่ โยมอันนี้มาไว้พี่เด้อ เดี๋ยวมันจังบกเครื่องทางพยางไปยางมา แต่พี่พี่ยกมาไว้พี่เออทำไมผู้เฒ่าสติแตกซ้ำ เออเอาพ่อพ่อเออ สุขเสมอมั่นเสมอมั่นเครือใหม่ สุขสวัสดิ์เด้อแม่ใหญ่สุขสบายพวกพี่น้องผู้แลจ้องเบิ่งกระผม สำนักเทศเสียงร่มโพทองสองฝั่งโขงสื่อเสียงดังอยู่ตรงตรงให้กระจมบ่อยากเจอ มาละดื้อได้มาพบประสบกันละเด้นี่ อ้าวเชิญเลยเข้ามาพี่เข้ามาตีเข้ามาเบิงคิดอยากพ่อมานั่นเหิงโอกาสดีมาถึงแล้วเข้ามาแม่พ่อแม่เอ้ย
อันชีวิต คนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนา คนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม กล่าวถึงยายชราเฒ่าได้นำเอาหลานน้อยอ่อนเข้ามานอนเป็นลูกเต่าพ่อได้เว้าดอกกาวจา หลานไปเป็นกำพร้าแต่พ่อแม่ผัดยังเมิด ให้กำเนิดละมีหายไปอยู่แก่ดอกเว้นกรรม จักแม่นกรรมจักแม่นสร้างกรรมยิ่งหยังแต่ศาสตร์ก่อนยิบได้ยี่แม่ยิบได้มันเกี่ยวยิบได้เลยเด้อบ่แพงผู้ขาเพราะว่าตัวน้อยเอาแจกครอบครัวทีนี้มาแจกสุภาพแล้วก็ยิบคนละสามหมอสี่หมอได้เลยผู้ขาอืมบ่แพงโอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านสามหมอเอ้ยแม่ใหญ่เขียวเอ้ย เป็นตาสมคันเป็นเป็นตาสมนั่นตำมาคุ้งเผ็ดๆมือเศร้าบ่ มันบ่เป็นจังว่าสีชมพูดอกยาวาเสมอตอกมากาดำหน้าแล้วเหยียบใจตมโอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกกับหลานที่มันต่างกันไม่ใหญ่เขียวเสวยเอ้ยชีวิตผู้ขา จังเป็นทุกข์ยากปากหมองใหญ่อยู่กับผัวสองคนลูกไผ่เขาก็ตีว่าผู้ขาทุกผู้ขายากมันก็เลยเปียวผัวกับเหม็นจะได้ไม่ใหญ่หรือตายทั้งคุณแล้วพวกผู้ขาเออ แต่ว่าแต่ใช่อยู่ดอกไม่ยี่เขียว
ว้ายหามึงมาจะไหนมาหอดว่าไงไรน่ะมากับหลานกับน้อง
ไอ้ขาวผัวถือผู้ใช่กันยังว่า ไม่ยี่เขียวแล้วเป็นซ้ำหนักซ้ำหนาอยู่
เนี่ยไอ้นกไก่มาเบิดบ่
เบิ่งไปทางไหนอันนี้ยังไง
มาสองคนไอ้ไอ้จอยมาได้มาว่าหงมีจัดบ่มีแหงเลยก็ไปพูดละเมื่อคืนเนี่ยเลย
ไปยากเนาะพระอันอันกินอันอันอันหอยแมงภูแม่ไม่ไงเอ้
จะไปไป
ลง
ย
ไปมาแล้ว
ผู้ขาละซื้อมาแพงนะโอ้ยหมอ
เมื่อคืนนี่ได้มาดึก
จะไปฮอดพุ่นอยุติ
เราแพงดอกพะนาว่ามันแซ่บตัวนี้พะ
ไปฮอดแล้วมา
เป็นไดคอยอยู่
นาว่า
ไปอยู่
มีไป
เป็นยังก็ว่า
ไหนเนี่ยปวด
มีไม่ไป
จังสันไม่ยี่เขียว
หลังเล่า
เพื่อกัน
ยาม
ลงขา
อ้วนเนี่ย
ผัวถือผู้ชาย
ลูกบ่ได้เดี๋ยวนี้หาหมอหมอบ่ให้
เว้าเรื่องจักเว้าเรื่องสารเว้าเรื่องหา
ยาง
ถ้าได้
ปูเว้า
คอยลูก
มีผู้บ่าวไป
เรื่องหาปลาไฟปับแปบ
ผู้ใด
ของ
เข้าเดียวถึงได้ผู้ขาได้มา
บ่สิมีผู้บ่าวได้ผัวมีอยู่
มีหลานน้อยผู้หนึ่งชื่อว่าบักก้อนข้ามได้หกปีเจ็ดปีแล้วล่ะไม่
เอาคำว่ามัน ที่
เออ
ไง
ที่บ้า
กำลังหัดเว้าอนุบาล
ใครมา
อนุบาลสามแล้วล่ะที่ขึ้นปเลยล่ะนี่
ผัวมีอยู่มีแต่ลูกก็ตาย
โอ้
ล่ะน้อยนี่ล่ะผู้ขาวะ
เออเออละจังนั้นได้
เออ
มือนี่ผัวผู้ขา
จะไปนั่นเด้อ
โอ้ย
นี่คือไปโดนแท้
มามาแม่แม่เออเขาจะไปนั่นเขาคือสั่งกระดอกผู้ใดบอก
หาหลานผู้ขานี่ อยากกินข้าวอยากกินปลามันสิให้มือเดียววะ
อีเขียวด่าเขามือหนึ่ง
มือนี่คั่วได้ย่อไหม
เหรอ
เขาเว้าน้ำมันบ่ได้ดอก
เออคั่วได้บองประแดกบองคั่วได้สมพักเสียนผู้ขา
เออไอ้เขียวอ่ะ
หั่นละคอยอยู่น้ำลูก
สิลุกไปด่าผัวเบิ่งกัน
เออ
น้ำเต้า
นะ
ปวดหลังเนี่ย
เจ้าคือสิคักเนาะเฮ้ยเจ้าบ่อึดบ่อยาก
ลงไป หมอคือกันเดี๋ยวนี้ไปเหตุงานบ่ได้
ว่าเป็นผัวผู้ขาพกคุ้มปูหรอกไม่ไง
มันล่าปวดเนี่ยลุกขึ้นก็บ่ได้
ถ้าตั้งแต่ผูกแขนอยู่หันโลกบ่ายสามก็บ่ได้ลงไปหัวออก
ถ้ายืนก็คือยืน คันนั่งแล้วก็ลุกบ่ได้ เดี๋ยวหาอยู่เขาบอกว่าอยู่ในครัวเบิด
กล่าวถึงตาชาลาเทา
เอ้ย บ่ได้สักจักเที่ยแต่เมื่อคืนนี้บ่ได้
มาหาเอาแนวยาก
ก็หัวหัวจะมาฮอดแล้วบอกว่ามีลาบกินบอก
โพ ดหายากเอา
ลาบเบิดลาบ
ลาเบิดหากินคำเขาจะค่อยคำเขาไปเอา
กระดอกบ่พอได้สิใส่ง่าย
โอ้ยอยู่ยังมือล่ะ
อืมเขามือติมือแรงไปฟังลำเอา
ยามหลังใดก็บ่ได้แป
ไปเลย
ไปเล่นหมอลำเขา
้นไม่ลายบ่มีหยัง
เออก็แบบภาพมัวนะฮะ
เออนั่นแหละ
เปิดกระพังทับกลางด่านตาแม่นหยังบ่มีใด
นั่นแหละคอยอยู่ แล้วเบิ่ง น้องยังเฒ่าก็เขา
มัน
นี่ก็จวนจะง่ายแล้ว
มันเวียกหลาย
มันเวียกหลายราคาพอเฒ่า
บ่มีแล้วสิพ่อผ่านใหญ่เอ๋ยมื้อนี้โชคบ่หมาน
มันเวียกหลาย
นั่นละ
ได้แต่ป่าซิวน้อยสิเมื่อ
คอยอยู่เนาะนี่บ่คอยอยู่
เจ้าคือสินั่นเนาะบ่อืดบ่อยาก
ก่อยเบิ่งก่อนน
ฮะ
เฮ้ยเจ้าบ่อืดบ่อยากหรอกเนาะ
า
บ่อือคือกัน
หาอยู่หาอยากมื้อนี้จะแม่นลำบากยากครับซะ
หามือกินมือคือกันเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดงานเลย
ของข่อยกับหลานสองคนตัวแต่ว่าอีใหญ่น่ะมันใช้อยู่
ปูปลาหน้าน้ำในห้วยห้องน้องบึงสาธารณะเนี่ยบ่
ก็ดีเขาบ่มีหนี้มีสินแค่นั้นล่ะหากิน
บ่
เออนั่นละก็ทำนั่นละ
มันไปทางใดเบิด
กินเขาก็บ่เท่าใดแต่ว่า
ตึกสอนย้อนแหปลาเราบ่ต้องจ้าดีอีแม่เอ้ย
เนี่ย มันนั่นรักษามาเป็นสามเดือนแล้ว
ทั้งใส่ด่างตามม่องปลาแล้วก็มาติดพ่อหน่อยเมื่อ
หลังมันนั่นกระดูกมันนั่นนี่ออก
จักแต่ว่าเป็นจัง
มันลาว
เออมันมัน
ไหนมื้อนั้น
มันอยู่แถว
อิ่มซิมเอาโลด
มันมันน่ะเคลื่อนเนาะ
จะแม่นบ่หมานครับซะปูปลาหน้าน้ำนี่ก็ได้
แล้วพอลุกขึ้นมันปวดลงไปมัน
เขาสิไปหยังเขาก็ผ่าเซฟตี้ตัว่ขายแหม
ใครแน่ตั้งแต
ฮะ
เขา
เอาขวดโคกไปถิ่มไว้น้ำพุงหญ้าพุงไม้อันน้ำขางห้วยนี่มองนั่นมองนี่
ซัวไปนั่นตัวเนาะเขายาก
ก็ถามหาอยู่ถามเขาบอกมาซื้อไปซอยอยู่เถื่อแต่มันเฒ่าแล้วอะเนาะ
ได้กุ้งอยู่แล้วก็ไฟหนึ่งนี่แหละอีแม่ บ่หมานเอาให้เองเลย
เขาไปเฮ็ดหยังไปคัดของน้ำ
สวยเพียงง่ายแล้วเขาง่ายบ่ท่านในตรงท้องเขาไปหาทางนั้นเบิ่ง
ล่างถัง
ได้นั่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่อยู่บ้าน
ก่อนนะ
บ่เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดยังว่าเฮ็ดบ่ได้หมอบ่ให้
มา ลา ดอกไม้ปอง
ตอนนั้นเขาลุกบ่ได้ ตอนไม่เฮ็ดออกมาตายก็พาที่สิดวง
ขอ
ก็มาบ่ได้
นอบน้อม
พอดีก็ต้องมานั่งรถอ่เขาบ่ให้นั่งโดนเนาะ
สักกา
กระดูกหมองเนี่ยมัน
เออคุณแบบไม่ไงแต่สิเฝ้าไปพะเยา
แยก
แต่ว่าเฝ้าไปพะเยา
เออ
โอ้ยคุณมันมาแต่คุณหัวเลย
เจ้าจะคอยเออไปเฮ็ดรถ
โอ้
เฮ็ดน้ำบ่เป็นดอก
ย
โอ้กำลังจงหาเจ้าอยู่เด้อพ่อสู
เจ้าเฮ็ดหยัง
ว่าคุณนั่งมาหิวเขาสันนี่
คือบ่กินโลด
นกไอ้ซองฉันลวก
เอากินจังไหนผู้ไปหากับผู้เฮ็ดเนี่ยมันก็เลยกูทีบไหมเท่า
อ้าวหิวแห้งก็กินก่อนตัวนอ
เจ็ดกินเขาได้เสียติ
เอา เว้าจังว่าบ่ได้เฮ็ดแนวกินไว้